โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วทีวัสยมิสาวตุปมนายิ วังทิวสาบโกยิกิตโพ สังกิติยยิตภาจัตริสากรณียากิจิตภานิวินิยรูปโภชนังนิสายปปสา
โอ้
ตาถาเส ยาวสีวังอุสโหกรณิโย อติเลกรโพสังกตนิมันตนังสลากบตังปะเกกังอุโภโหสติกังปาติปาติกัง นี่บทสอง
อืม
ลุคามุลเสนาสนังนิสายปปสาตาตาเต ยาวสีวังอุสโหกรณิโย เมน ปังตัวปังทุกุลกีวรังนิสายปปสาตาตาเตยาวสีวังอุสโหกรณิโยติเลหิกรโพ โคมังกปฏิกังกุสยังกัมพลังสา นังพังคัง ลุคามุลเสนาสนังนิสายปปสา ตาทาเต ยาวสีวังอุสโหกรณิโย อาจิเลหิกรโพโลอัจโยโคปาสาโตยังโค อา อุทิมุตตเพสสังนิสายปปสาตาตาเต ยาวสีวังอุสโหกรณิโย อาจิเลหิกรโพสปินวนิทังเต รัมมตุภานิทัง